ครับผมก็ Maskne นะครับก็เป็นปัญหาผิวที่ช่วงปี สอง ปีนี้แหละที่เราจะรู้จักกันมาชัดเจนมากขึ้นนะครับก็คือเป็น Mask บวก Acne ก็คือสิวที่เกิดจากหน้ากากนะครับผมปัจจุบันแม้กระทั่งเราจะฉีดวัคซีนแล้วหรือไม่ก็ตาม เรายังคงจะต้องใส่หน้ากากเพื่อป้องกันการติดเชื้ออยู่ วิธีการดูแลหรือป้องกันไม่ให้มันเกิดขึ้นเนี่ยอันแรกเลยก็คืออยู่ที่หน้ากากนะครับผมก็ให้พยายามใส่หน้ากากที่สะอาดนะครับหรือพยายามเปลี่ยนมันบ่อยๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นหน้ากากที่ใช้แล้วทิ้ง หรือว่าถ้าเป็นหน้ากากที่เป็นหน้ากากผ้าก็พยายามมีหลาย ๆ อันเพื่อซักเปลี่ยนสำหรับอันดับสองนะครับก็คือเรื่องของการแต่งหน้านะครับผมพยายามหลีกเลี่ยงการ makeup นะครับผมหรือว่าใช้ให้น้อยสุดเท่าที่จำเป็น เพราะว่าตัว makeup เนี่ยมันทำให้ผิวมันหายใจได้ยากอยู่แล้ว แล้วเราใส่หน้ากากทับไปอีกก็จะเหมือนยากขึ้นเป็นสองเท่านะครับผมรวมถึงการทำความสะอาดเพราะว่าการใส่หน้ากากทำให้ผิวมันมันขึ้นครับอันดับสุดท้ายก็คือเรื่องความชุ่มชื้นของผิวไม่ว่าจะเป็นการดื่มน้ำนะครับผมหรือว่าการใช้มอยเจอไรเซอร์เพื่อให้ผิวมันชุ่มชื้นแล้วก็ลดอาการระคายเคืองจากการใส่แมสครับผม